สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอรบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับใครนะคะตอนนี้เป็นช่วงที่เปิดเทอมแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้รถไปส่งลูกหลานนะคะ ไปโรงเรียนอยากได้คันเล็กๆหาที่จอดง่าย ๆนะคะ ต้องแนะนำคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะ SUZUKI SWIFT นะคะเครื่องยนต์ 1.2 ตัวนี้เป็นตัว GL ปี 2018 ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบโฉมนี้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจำก็ชอบเหมือนกันนะคะ ขนาดภายนอกยังสวยขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูภายในนะคะให้ดูความสวยข้างนอกก่อนนะจ๊ะคันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนอยู่นะคะ ลูกค้าแล้วก็มีไฟ daytime ให้ตรงนี้ด้วยสวยๆกริบๆเลยคันนี้จะบอกเลยว่า แอบเหมือนรถยุโรป รถอะไรรถอะไรรถอะไร ในส่วนของด้านข้างค่ะลูกค้าตัวนี้นะคะจะเป็นล้อ กระทะนะคะแบบมีฝาครอบให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวอยู่ในส่วนของตัวรถนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยลูกค้ามาด้วยสีเทาดำสีสวยนะคะ ในส่วนของด้านหลังลูกค้า เข้าใจคิดเข้าใจทำต้องพูดอย่างนี้นะ มือเปิดประตูอยู่ตรงนี้ค่ะคุณพี่แล้วคือด้วยความที่ดีไซน์ของเขาค่อนข้างที่จะกลมกลืนมาเลยนะ ลูกค้าจำถือว่าน่าใช้งานแล้วก็เป็นดีไซน์ที่ทันสมัยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟท้ายค่อนข้างที่จะดูน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ดูสปอร์ตนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบดีไซน์รูปลักษณ์ของคันนี้นะคะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะจำถือว่าจะกว้างขวางกว่าตัวปี 2012-2013 นะคะ ตัวนี้ด้วยความที่ด้านท้ายของเขาจะออกแบบนูนออกมาสักนิดหนึ่งนะคะ ด้านหลังค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของด้านในบ้างดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านในจะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะตัดด้วยสีเทานะคะ ลูกค้าค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเลขไมล์ค่อนข้างที่จะอึ้งมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ 26,959 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะคะ คันนี้ถือว่าใช้งานน้อยนะลูกค้าให้ดูจากสภาพเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้ค่ะ ลูกค้าในส่วนของคอนโซลกลางตัวนี้จะรองรับมาแล้ว AUX USB นะคะสำหรับคันนี้แอร์เป็นแบบ manual ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของเบาะจำอยากจะนำเสนอมากๆเลย เพราะว่าเบาะค่อนข้างที่จะนั่งสบาย แล้วก็นิ่มแล้วก็ดู สปอร์ตมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าในส่วนของตรงกลางก็จะมีลวดลายกราฟิกมาให้นะคะ สวยจริงๆ ลูกค้าจำชอบมากคันนี้จำชอบเบาะเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังก็สามารถพับได้เหมือนกันนะคะคันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าด้านหลังด้วยนะคะจำถือว่าน่าใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกราคาเลยดีกว่านะคะ ราคาของเจ้าคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะผ่อนสบายๆเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครอยากชมรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยค่ะจำประจำอยู่ที่สาขาราชบุรีนะคะสำหรับใครอยากจะปรึกษาเรื่องเงื่อนไขไฟแนนซ์นะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยที่สาขานะคะ อยู่เปิดทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่8โมงครึ่งนะคะ ถึง6โมงเย็นค่ะสำหรับวันนี้นะคะจำต้องขอฝากเจ้ามินิคันนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ